โชวิว ตื้อ อยู่กระบี่นะคะ เอา ทะเลมาฝาก อ่าดิว ดีมากเลยอ่ะ คือเหมาะมากสำหรับใครที่ ดีเนาะอยู่เนาะ ชอบจังเลย <laughs> นี่ อาหารเช้าอร่อยค่ะ ได้ทานค่ะ ทานในห้องค่ะ วิวสวยมาก รออัลบั้มใหม่ขอบคุณค่ะ กลับไปลุยต่อ ดีอ่ะ นี่ยอมสู้แดด เนาะดีเนาะดีเนาะดีเนาะโอ้ย ดีอ่ะ นี่คือ อ่าว อ่าวนาง สวยเนาะ โอ้เล่นเน็ตได้แล้ว <laughs> ดีใจ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปสวยๆมาฝากนะคะ ฝากกระบี่ไว้อีกหนึ่งที่นะคะ ผ่านไปยังเห็นร้านค้าปิดมากมายก็ต้องช่วยกันนั่นแหละ พวกเรา <laughs> มีมีคนลงเรือขอบคุณค่ะ อ่าวนางจังหวัดกระบี่ใช่แล้วค่ะ พี่การ์ดพี่การ์ดโอ้นั่งเรือ อืม อืม ดีงาม ดีงาม วันนี้กลับแล้วค่ะ มาภูเก็ตบ้างนะคะ โอ้ ไปเที่ยวไทยทุกจุดเลยค่ะ พี่นิว เอ่อ ต้องไปแบรนด์นิวฟิลกูดค่ะ อดมาค่ะ อีอ่ะโอ้ย แดดกำลังมาเลย ไปอาทิตย์ที่เราสวยมาก โอ้ดีนะคะ อยากแวะไปหลายจุดเลย แต่ว่าเวลามาทำงานก็ จะประมาณนี้ นี่ <laughs> เปลี่ยนเพื่อการนี้เลย น่าเที่ยวค่ะ น่าเที่ยวค่ะ มาร์กไว้หนึ่งเออ เดี๋ยวจะถ่าย คนน้อยค่ะคนน้อยจริงๆ
หยิบเลยค่ะ มัน
ก็อย่าลืมนะคะ มาที่
ขอบคุณมากนะคะ
เผื่อใครแบบ นึกเที่ยวสิ้นปีอะไรอย่างนี้เนาะ สปอยอัลบั้มใหม่ไม่ได้สิค่ะคุณ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ สามช็อตเออไม่น่าจะถึงนะคะคุณ ทางเราก็คือ ไม่คิดว่าจะได้แวะเหมือนกัน อืม เติมความฟุ้งฟิ้ง เดี๋ยวจะหนีไปแล้วนะ <laughs>
แต่งตัวน่ารักกัน
โอ้ขอบคุณค่ะ Save life <laughs>
ม่วงไหมคะ
ทะดา ทักทายคุณผู้ชมค่ะไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
หนีห่าว
อ้าวนักท่องเที่ยวนะคะ
นักท่องเที่ยว หนีห่าว
อาหนีห่าวนะคะ ร้อนไหมแม่ อยากให้ดูจ้ะนี่ชุดมาทะเลฮัลโหล เนี่ย เออ <laughs> อย่างนี้เลย <laughs> เดี๋ยวจะ save live ไปให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
วิ่งวับ
อ๋อถ่ายรูปตามสบายเลย
<laughs> แข่งนะคะ
งานมาคือ อ่า
<laughs>
คนน่ารักจังเลย
เนาะขอบคุณค่ะ
มีแต่คนแก่ๆหน้าไม่สวยเลยต้องเดิน
โอ้ยเข้าได้ค่ะ มาทันด้วยนี่ เออตรงนี้ก็ดีนะเออเดี๋ยวดิฉันจะได้ถ่ายอีกหนึ่ง จะไปแชร์แล้วนะเดี๋ยวแสงหมดจ้า <laughs> อ๋อเดี๋ยวนี้ ไอ จี มันเซฟไม่ได้อ๋อไม่รู้เลยค่ะ โอเคโอเค กาดาโก แสงกำลังดีบ๊ายบาย แตะถึงร้อยไปละเอ้ยลงลง <laughs> หุ้นตกค่ะหุ้นตกค่ะ อ้าวหุ้นตกค่ะ ไปแล้วแหละ อ๋อ save ได้อยู่ อ่าอ่าโอเค โอเค เตียงไม่เตียงดูดิ ความวิบวับ เปรียงไม่เปรียง take care นะคะทุกคน บ๊ายบาย เออ save ให้